สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดี FC ทุกท่านครับ วันนี้วันอะไรฉัด วันนี้วันศุกร์ครับ วันนี้วันศุกร์ ศุกร์ที่ 23 เมษายนครับ ถ้ามาเกี่ยวเข่า อันนี้เข่าเจ้าของครับ วันนี้มาเกี่ยวเข่าเจ้าของ ก็ รู้สึกดีครับ เข่าก็อยู่ เขียวๆอ่อนๆนี่แหละครับก็พอได้เกี่ยว ก็เลย เกี่ยวสักก่อนพาพี่พาน้องมาเบิ่งครับ รถเกี่ยวเข่า นี่เลย นี่ครับ รถเกี่ยวก็ผู้ลางคนก็จะได้เฟี้ยงหลายครับ แต่มื้อนี้ ผมพามา เบิ่งบรรยากาศการเกี่ยวข้าว ทั้งพุ่นก็หน้านี่สิรกจักหน่อยครับแต่พู้นทั้งพุ่น นี่โอเคอยู่ครับ ข้าวก็ ประมาณนี้ ตัวนี้เป็นข้าวดำครับ ข้าวดำนี่คือดำนาเอานะครับหมายถึงว่าข้าวที่เฮาดำนานะครับ เฮาบ่ได้ หว่านเอาเด้ นะครับ <coughs> เม็ดก็โอเคนะครับข้าวอันนี้คือข้าวมะลิ 43 นะครับข้าวมะลิ 43 อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เพราะว่า ข้าวงามๆ กับรถอุ้มครับเอ้ยบ่แม่นไหม รถคือหยังรถ บ่แม่นรถอุ้มนะครับรถไอ้ กระสอบนะครับ คูโบต้า60นะครับ DC มั้งDC 60ครับ เป็นคูโบต้า เป็นคูโบต้าหน่อยพี่น้องครับ ดีใจครับ ว่าแต่สิบ่ได้ เกี่ยวข้าวนำเขาแล้ว แต่มาปีนี้ได้เกี่ยวข้าวโอ้ยดีใจหลาย เป็นบ่แม่นนาเจ้าของครับเป็นนาเช่า ครับ รถก็เป็นรถอ้ายในบ้านนะครับรถอยู่ในบ้านนี่ล่ะ รถ มือสองครับ เราซื้อมือสองมา แต่ว่าก็ โอเคครับ คนขับนี่ก็คือมีประสบการณ์ เคยเกี่ยวมานะครับ สำหรับผม ผมก็ว่ามันโอนะครับ โอเคหลาย เป็นเอิ้นรถกระสอบนั่นแหละครับ ชัด ชัด ไปเกี่ยวข้างนู้นไป เกี่ยวข้างๆก็ต้องเก็บนะครับ ต้องเก็บข้าง เนี่ย เดินลัดไปนี่เลย เดินลัดไปเลย เออ ลุยไปเลย แหวกไปเลย ได้ นี่ครับ ตัวนี้เป็นมันสีห่างๆจักหน่อย เพราะว่าดำเอา แต่ว่าฮวงนี่งามครับ ฮวงงาม พู้นครับ ฟากพู้น มาพู้นครับ เป็น นี่สิเป็นป่ารกจักหน่อยครับ เพราะว่าหญ้าหลาย แต่ว่าก็สุกแฮงล่ะครับ พาพี่พาน้องมาเบิ่ง รถเกี่ยวข้าว ก็สิบ่ค่อยได้เว้ากันนะครับ เพราะว่าสิอาศัยว่า ข้าวนาปรัง ตัวนี้เป็นข้าวมะลิ 43 นะ เขาเอิ้นมะลิ 43 ครับ เห็นเขาไปขายมื้อวานมื้อก่อนนี่ครับ ได้ 7 บาท 7 บาท 50 ตังค์นะครับ ขายข้าวสด ก็ว่าสิขายคือกันนะครับ ตัวนี้ก็กะไว้จัก 4 ตันนะครับ คันได้ก็สิไปขายจัก 2 ตันนะครับ โอเคอยู่ นี่ครับ งามครับ เกี่ยวก็เกี่ยวเป็นครับ ใจครับ